หนักกว่านั้นอีกนายกรัฐมนตรีเนี่ยถูกวงกลมในที่ประชุม คราวหนึ่งกับเอกชนนะคะ ภาพนี้มาเลยค่ะคือทุกคนมีขวดน้ำจากที่บริษัทนั้นๆ
อ่า
แต่นายกรัฐมนตรีมีแก้วของตัวเองค่ะ ขวดน้ำนะพี่ชัยมีขวดน้ำนะนายกมีขวดน้ำนะ
อ่า
นายกมีแก้วนี่น่าจะเป็นวันแรกๆนะคะที่ถึงดาวอส day one นะคะ ไปที่ Coca-Cola ค่ะ ไป Coca-Cola นะคะเขามี Coca-Cola ให้ทุกคนนะคะ แต่เราถือแก้วสตาร์บัคค่ะ
โอ้
เขามี Coca-Cola แกต้องกิน Coca-Cola
คือจะไปเจรจากับเขาอะชวนเขามาลงทุนอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมเออเขาให้เกียรติเจ้าบ้านเขาหน่อย
จะไปรู้จักเขาน่ะ แกถือสตาร์บัคแล้วแกไปวางหน้า Coca-Cola แม้ว่าแกจะไม่ได้เอาเป๊ปซี่ไปก็ตามทีเถอะนะ แต่ถือแก้วสตาร์บัคเข้าไปทำไมนี่คือสแตนลีย์สตาร์บัคค่ะเป็นแก้วสตาร์บัคค่ะที่นายกรัฐมนตรีกินจะกินสตาร์บัคอ่ะก็ไป LA จะกินอีราวอนอ่ะ
อ่า
ก็ได้กินสตาร์บัคอ่ะ
แล้วเราไม่เคยเห็นผู้นำคนไหนเลยนะไม่ว่าประเทศไทยหรือประเทศอื่นนะ ถือแก้วส่วนตัวไปอะไรเนี่ย
ถือแก้วส่วนตัวที่หนึ่งถืออีกยี่ห้อหนึ่งไปหายี่ห้อหนึ่งคือถ้าแกไปหาคือถ้าไปเทสลาแล้วถือแก้วสตาร์บัคฉันยังไม่ว่าเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มอ่ะ
อ๋อ เออเออ อันนี้มันเครื่องดื่มเหมือนกัน นะ
ทำไมไม่คิด สมองมีไว้กั้นหูหรอ หัวเธอมีไว้คั่นหูหรอหรือมีไว้ผมขึ้น
เออไอตอนแรกเราก็เห็นรูปว่าแล้วอะไรสตาร์บัคอ๋อ
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสตาร์บัคค่ะกิติมาไปหามาให้พวกฉันเก่งมากเลยเสื้อตัวเท่าไหร่รองเท้าเท่าไหร่อย่างเดียวที่ไม่เห็นถ้าเห็นกางเกงในรู้เลยตัวเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อ๋อ
มันน่าเกลียดนะ พวกเธอควรจะได้สอนพวก
เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ธรรมเนียม
ไม่มีกาลเทศะไม่มีสติไม่มีสมอง
ไม่รู้เออ
ขาดกาลเทศะ ไร้สติเครื่องดื่มกับเครื่องดื่มอ่ะ Coca-Cola คงงงแล้วมึงถือแก้วสตาร์บัคมาทำไมวะ
แล้วพวกที่ไปด้วยก็คง
ไม่กล้าไอเอิงเนี่ยไอเอิงมันจะไปกล้าได้ยังไงมันสอนหนังสือให้ตั้งแต่ปีหนึ่งอ่ะ
ไม่กล้า เออ พี่ชายชุน
พี่ชัยชุนยิ่งไม่กล้าใหญ่เลยเนี่ยเป็นคนแก่ขี้ประจบประจบพ่อประจบลูกนลินียิ่งไม่กล้าใหญ่เลย
เออ เออผู้แทนการค้านั่นน่ะ
พี่ชัยการค้าการลงทุนคือตัวเองนะ
<laughs>
ตัวพี่ชัยเองนะ นลินียิ่งไม่กล้าใหญ่เลยทุกครั้งที่ทักษิณเป็นใหญ่นลินีนี่หย่าผัวแล้วนะยังใช้นามสกุลผัวอยู่เลย
เออ อ๋อ อ๋อ
ฉันรู้หมดนะทุกบ้านนะ <laughs> ฉันรู้หมด